A few moments later.
นี่ฮะทุกคน เห็นในรูปนึกว่าจะไม่ขนาดนี้ครับบันได
ขึ้นไปอีกออกมา หอบแน่นอน
โอ้โห ไม่ นึกว่าจะไม่สูงขนาดนี้
ไม่ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อย
โอ้โหอย่าว่าแต่ขั้นนู้นนะ แค่ตรงนี้ก็ โอ้โห ขาอ่อนแล้ว
แค่เห็นก็หมดแรง
ดูมุมนี้ดิ โหด <laughs> ขึ้นยังไงวะ เราจะไม่เดินครับ เรามีมอเตอร์ไซค์ขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวทางขึ้นมันอยู่ทางโน้น อีกห้าร้อยเมตร
ใครจะขึ้นก็ขึ้นครับ
ใครจะขึ้น ใครจะเดินก็เดินครับ
เราไม่ขึ้น เราไม่เดิน
ใครจะเดินก็เดินครับ เอาแวะถ่ายรูปกับบันไดก่อนนะ
ไม่เน้นไม่เน้นขึ้นเน้นถ่าย
ไม่เน้นขึ้นครับ เน้นถ่ายครับ ใครจะขึ้น ใครจะเดินขึ้นก็เดินครับ เห็นในรูปนึกว่าจะไม่สูงชันขนาดนี้
กี่ขั้นครับเนี่ย
โอ้โห ทุกคน โหดเกิน โอ้ สูงเกิน สรุปคือเราเดินขึ้นไม่ไหวครับ ก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ นี่ ทางขึ้นวัดภูสิงห์ ไปทางนี้ฮะเดี๋ยวจะมีทางเลี้ยว ถึงแล้วทางขึ้นครับทุกคน นี่ <laughs> กูก็กูก็ตามป้ายเกิน <laughs> เนี่ยทุกคน ทางขึ้นครับ ยินดีต้อนรับ ชันครับค่อนข้างชันนะครับ ทางขึ้นเขาครับก็จะไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับทางขึ้นวัดภูสิงห์ ทางแคบครับแซงไม่ได้นะ เบียดกันไม่ได้ เตรียมรับรับไปแล้วฮะ โอเคครับมีรถเมล์ด้วยทางโค้ง อ่าครับชันขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ นี่ครับ ไประดับขึ้นเรื่อยๆพอดีครับจะได้ทดสอบสมรรถภาพเจ้าบัตรคลิกด้วยว่าขึ้นเขาไหวไหม สบายครับไอ้บัตรคลิกบอกครับสบายระดับนี้ ค่อยไปนะทางแคบ ชันขึ้นอีกแล้วครับชันขึ้นอีกแล้วรถเร่หน่อย ไปครับชันขึ้นเรื่อยๆ โอ้ สุดยอดเลย หน้าเงยเลยครับตอนนี้ หน้าเงยเลย โอ้พระเจ้า ยอดเลย อ่า บัตรคลิกผมเอาอยู่ครับระดับนี้โอ้โหผ่านครับผ่าน เลย ถึงแล้วครับทุกคน
รู้สึกต้องหูอื้อนิดนึง
มี โอ้โหมี จุดชมวิวด้วยนี่ทุกคนขึ้นมาปุ๊บก็เจอ
คุ้มค่าครับ
จุดชมวิวเลย
สองร้อย กับระยะทางสองร้อยกิโลได้บรรยากาศแบบนี้วิวแบบนี้
นี่ครับ
ดีมาก
ดีมากครับมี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 เสือมีหมีมีอะไรให้ดูด้วย
อืม ไม่ได้เที่ยวตั้งแต่โควิดแล้วพอได้เที่ยวแบบ
ไม่ได้เที่ยวแต่โควิดแล้วฮะ รอบนี้
รู้สึกรู้สึกดี
รอบนี้ จัดยาวๆไปเลย
เป็นการขับรถที่ไกลที่สุดแล้วมอไซค์
เริ่มต้นนี่แค่เริ่มต้นนะนี่
เริ่มต้นฮะอนาคตอาจจะไปไกลกว่านี้ภาคเหนือภาคเหนือ
อันนี้แค่จิบจิบครับสองร้อยอ่ะ มีไก่ยักษ์ด้วยเนี่ย
กระต่ายยักษ์
ตอนลงจะเสียวเล็กน้อยฮะ
ต้องต้องระวัง
ตอนตอน ตอนขึ้นไม่เท่าไรรถเอาอยู่ครับเบรกไม่ดีไหมนะครับ
ดูคุณดูทางลง
มีร้านครับข้างบน อ๋อนี่เข้าทางนี้ นี่ นี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้
ผมว่าต้องที่จะทนหวัง เดี๋ยวเดินถือ
ต้องทอดมันต้องทอด เดี๋ยวครับกดแอลกอฮอล์ก่อน นี่ครับนักท่องเที่ยวคิวแรกครับวันนี้
คนแรกครับผม ในเวลาที่แปดโมงสิบสามนาที
<laughs> นี่ครับทางขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะ กราบนมัสการพระพรหม ภูมิปาโลวัดพุทธาวาส ภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากครับ โอ้โหทางนี้ก็จุดชมวิวตัวอำเภอสหัสขันธ์นะ นี่เดี๋ยวเราก็จะวิ่งออกเส้นนี้ครับทีนี้ไปอำเภอสมเด็จ กุชินารายณ์
จุดที่เราพักอยู่ไหนนะ
ตรงนู้นก็น่าจะเป็น ภูกุ้มข้าวไหมวะนั่นเลย
อืม
ไอ้ตรงพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะตรงนั้นนะ
อ๋อไอ้หลังคาแดง
นั่นแหละเราที่เราผ่านมาก็เยื้องๆกับปั๊มที่เราเนี่ยครับปตทนะ
ไม่เห็นอยู่ข้างบนนี้โอ้โหเห็นเป็นลูกเลยภูเขาหนึ่งสอง
โอเคเดี๋ยวมาชมวิวอีกฝั่งนี้อีก จุดหนึ่งเนาะยังไม่ได้เดินมาเมื่อกี้ ห้ามใช้โดรนนะครับบริเวณนี้ห้ามใช้โดรน วิวนี้ สังเกตเห็นโนนไอ้แหลมโนนวิเศษนะตรงนั้นนะ
อืมก็
เนี่ยเราจะอยู่ฝั่ง
อืม
ซ้ายเนี่ย นั่นนะครับ วิวสวยมากทุกคนดูว่าโอ้โห
อืม นี่ฮะ
นี่ครับ ตรงนั้นภูกุ้มข้าวครับ ข้างล่างก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ไดโนเสาร์ นี่ก็เส้นไปอำเภอสมเด็จ
โอ้ โหเส้นตรง
กุชินารายณ์ครับ
ตรงยาวมากครับ
สวยครับวัดสวยโอ้โห วิวก็สวย
โอ้ตรงนู้นมีเหมือนอะไรอ่ะ
วัดภูข้าวนะ
อ๋อ
อืมนะที่อยู่ในป้ายนะ
สวยมาก
เป็นเจดีย์ใหญ่อะ
ไม่คิดว่าจะเจออะไรสวยขนาดนี้ เป็นการเริ่มต้นที่ดี
โอเคครับเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อนะ <laughs> อีกสามร้อยกว่าโลถึงบ้าน
ไปเรื่อยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะเดี๋ยววันนี้เราก็ต้อง ลาอำเภอสหัสขันธ์เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้มาบูชา องค์พระพุทธรูปก่อนนะ ก่อนจะกลับก็เป็นสิริมงคลนะเดินทางปลอดภัย หนทางยังอีกยาวไกล โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ดอกไม้ มาไหว้บูชาพระพุทธรูปแล้วเนาะ นี่ฮะ
อะไรหมดเลย อื้อหือ
เห็นแต่เห็นแต่ในคลิปเนาะ
ชุ่มฉ่ำ
มาจริงๆเนี่ยบรรยากาศดีมากสวยด้วยครับวัด ตอนนี้เรากลับแล้วเนาะ น้ำตก ภูสิงห์ยินดีต้อนรับครับทุกคน น้ำตกจำลองด้วยครับ บันได
โอ้
ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ดูทางลงครับทุกคนโอ้โห
แค่เห็นก็ขาสั่น ยังที่อยู่เลยขับจะลงยังไงดี
เบรกไม่ดีมีสไลเดอร์นะครับ
แค่เดินยังเอียงเลย มันเซ
นี่ครับทางลงเบรกไม่ดีมีสไลเดอร์ แต่ตอนขึ้นนิพพานครับเอาอยู่ครับจอกบักคลิก
เราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหม โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกเราขอพรแล้วกับหลวงพ่อแล้ว
ผม
เดินทางปลอดภัยทุกคน
อ๋อ
โอเคครับเดินทางต่อครับผม ครับทุกคนตอนนี้เราจะมาชมวัดภูข้าวนะครับ วัดสวยอีกที่หนึ่งเนาะ มหาเจดีย์ใหญ่ครับ เข้าทางไหน ครับ เข้าทางหลังทางโน้นเหรอ ข้าว อลังการมากครับทุกคน ทุกคนเราเข้ามาแล้วนะครับ วัดภูข้าวนะ อีก ก็ <laughs> รู้สึกอีกบรรยากาศหนึ่งนะ มาวัดภูข้าวครับมาอีกนิดเดียวหนึ่ง มันมาอีกมิติหนึ่งเลยนะ โอ้ข้าว ทุกคนเรามาภายในวัด พุทธนิมิตภูข้าวเนาะ นี่ครับเข้ามาในบริเวณวัดแล้วครับ
สิ่งแรกที่เห็นครับ
อยู่อยู่กลางป่าครับ
เขาเลี้ยงนกยูง
บรรยากาศ บรรยากาศเย็นร่มรื่นครับมีพระพุทธรูปหลายองค์มากเลย
นกยูง เลี้ยงเหมือนไก่แถวบ้านเลยครับ ก็มีกวางด้วย
มีกวางด้วยครับ ในป่าอย่างนี้
ไม่เคยเจอกวางใครคิดแต่ว่า ไม่มีรั้วล้อมเลย นกกวาง นี่ครับนกยูง ที่เราเหมือนเดินในสวนสัตว์
มา
เขาเขียว
อะไรวะ
นกกวางกับนกยูง
อัศจรรย์รูปปั้นมีสัตว์ป่ามากมายเลยครับ
นะฮะ นกยูงกินข้าวเหมือนไก่ที่บ้านนะครับ
ก็เป็นวัดป่าเนาะมันก็ต้องมีสัตว์ป่าดิ
นี่ฮะ โอ้
วิหารสังฆนิมิต สวยงามวิจิตรอลังการครับ พระพุทธไสยาสน์ มาไหว้พระพุทธไสยญาติเนาะ พระนอนในถ้ำอะไรครับที่คุณยายเมื่อกี้ท่านบอกเนาะ โอ้บรรยากาศเย็นสบายครับในป่า เป็นวัดป่าด้วย
เดินไปเดินมาเจอไฟป่าจะได้แปลกใจ
นี่มาบูชา พระพุทธรูปก่อนครับ วันนี้เราไหว้พระเสร็จแล้วครับพระนอน นี่ครับบรรยากาศเย็นสบายครับ
เป็นไก่เป็นจู
สุดยอดประติมากรรมครับวัดพุทธมิตรภูข้าวครับพุทธนิมิตภูข้าวเนาะ รูปปั้นเยอะมากครับทุกคน สวยๆด้วย
บรรยากาศไม่มีแดดเดี๋ยว
เรามาถึงจุดขึ้นไปชม
เอาละ
พระมหาเจดีย์เนาะไม่รู้เรียกเรียกเรียกอะไรนะ แต่เป็นเจดีย์ใหญ่เนาะนี่ ทางขึ้นมันอารมณ์เดียวกับปราสาท พนมรุ้งอะไรประมาณนั้นเลย เป็นหินศิลาแลง อืม สวยงามครับร่มรื่นเย็น เหมือนมาหลุดมาอีกมิติหนึ่งเลยนะสวยงามมากเลยแกะสลัก โอ้มาตรงนี้เย็นเลยอะใกล้โบสถ์เนี่ย สวยสวย แกะสลักสวยมากเลย ว่าทำไมในรีวิวเห็นเขาพูดเออแกะสลักสวยมาก
ใช่
รูปปั้นเนี่ย มาเจอของจริงแล้วโห
ยอดข้างหลังนี่ก็
สวยมากอลังการจริงครับ
เจดีย์ใหญ่มาก ยอดเลย
ดูพระมหาเจดีย์ครับ
ใหญ่มาก
ส่วนพุทธศาสนา โอ้โห
โอ้โหพอเข้าใกล้คือใหญ่มาก
นี่ฮะทุกคน
อืม
เกือบพลาดไปแล้วครับ เก็บบรรยากาศวัดภูข้าวให้ชมครับช่วงนี้ <laughs> ยิ่งใหญ่
ใหญ่มากใหญ่
นี่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ปตทกุชินารายนะครับ อันนี้เสบียงหลังจากที่เหลือจากแคมป์เมื่อวานนะ ไม่ได้กิน
กะว่าจะกินมื้อดึกแต่ก็ไม่ได้กินนะตอนนี้
แล้วก็ใส่น้ำเนาะนี่ครับ ใส่น้ำเย็นนี่แหละ
กำลัง
นะครับ โอเค เริ่มทำงานแล้วนะครับ <laughs> น้ำร้อนไม่ต้องมีใส่เลย
อืมกำลังพุ่ง สายตั้งแคมป์ที่ไม่มีหม้อต้มครับต้องอย่างนี้
มามา นี่อันนี้ทีเดียวจบน้ำหนึ่งขวด โอ้โห ถ้าตั้งเติมน้ำมันเหลือนี่กูทะลุไปถึงมุกดาหารเนี่ยนอนริมโขงอะ เนี่ยเส้นนี้เลยนี่
เออ
ตรงไปเลยเนี่ย
ถ้ามีอีกสักพันหนึ่งก็พอดีเลย
พันหนึ่งได้อยู่นะอีกพันหนึ่งเนี่ยได้อยู่
เออแต่อันนี้ครับเหลือแค่สี่ร้อย
ทะลุมุกดาหารเนี่ยใกล้ๆเองแป๊บเดียวนี่ก็จะถึงแล้ว
โอเคเก็บไว้
ทริปตามงบครับ
ครับแต่ก็สนุกสนุกมาก
ไม่เน้นกินครับเน้นเน้นชิลครับ ใครใครอยากลำบากก็มากับทีมเราเนาะเน้นชิลๆ เน้นเน้นลำบาก
เอาค่าน้ำมันไว้ก่อนเรื่องกินเรื่อง
เอาค่าน้ำ เรื่อง
รองไว้ก่อน
ลองลองค่าน้ำให้มีแต่ตังค่าน้ำมันเพราะว่าน้ำมันสำคัญกว่านะตอนนี้ <laughs> มันแพง
ใช่ น้ำมัน
อืมเรามาถึงวัดอีกแล้วครับทุกคน
อ๋อ
อันนี้วัดถ้ำโสดาครับอยู่อันนี้อยู่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะ วิ่งยาวจากกาฬสินธุ์เลยมาจากสหัสขันธ์มา
มีจระเข้ครับ
วิ่งเส้นเข้ากุชินารายณ์ นี่ เห็ดเห็ดมี มีเห็ดด้วย
อ๋อ
เห็ดอะไรมั้ง อืมบรรยากาศมีเด็ด ที่น่านอนทั้งนั้นเลยโอ้โห ลมเย็นด้วย ต้องเปิดแมสครับจังหวะนี้ งั้นหายใจไม่ออกนอนหลับสบายเลย ลมแบบนี้ หน้าโตอีกคืนเลยบรรยากาศเนี่ยโอ้
โอ้โหตรงนี้ได้เลยนะ
หน้ากลางเต็นท์โตอีกคืนอ่ะ นู่นแม่น้ำอยู่ข้างล่างอีก คุณป้าขายน้ำบอกว่าน้ำตกยังไม่มีนะ <laughs> แต่ก็จะมามาไหว้พระ ในถ้ำ มีอาการหอบเล็กน้อยเนาะ
คนไม่เคยออกกำลังกายเป็นงี้ครับ
<laughs> นี่ครับทิวเขา
นานๆทีมาอย่างนี้
พวกมันเป็นร่องน้ำเลยเนี่ยตรงเนี้ยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ
จะให้เห็นว่าบัวป่าอย่างนี้
องค์พญานาคด้วย นี่ ถ้ำลงไปตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้บอกว่าวะ
ทางไหน
ตรงนี้ไหม เดี๋ยว นี่ไงใช่ไหม ทางลงอ่ะ
โอ้
ใช่ไหมวะ
ใช่ไหมเนี่ย
นี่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 ครับทุกคนพามาชมวิวมุมนี้ฮะ อืม นี่อยู่ เขตร้อยเอ็ดแล้วนะครับ
สูงมาก หลบไม่ค่อยครับอันตราย
ทางลงครับ ทางลงไปถ้ำโซดา นี่ครับทุกคนทางลงลึกลงไปเรื่อยๆนะ
มากครับ
อืมลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อือหือชันมาก
นู่นไง ลง ลงไม่นึกถึงเวลาขึ้นเลยนะ
เหงื่อแตกแล้วครับเหงื่อแตกแล้ว
นำไปเลยครับหนึ่ง
อะไร หายด้วยหายด้วย
โอ้โหดูต้องเดินไปอีกครับ
มันชันมัน
ทางราบถึงจะราบแต่ก็อีกไกลมั้งเนี่ย
อุ้ยมีน้ำด้วยครับ น้ำอะไรเนี่ย น้ำธรรมชาติหรือน้ำอะไร อ๋อน้ำท่อ หรือเปล่า
น้ำท่อครับ ท่อ
อาจจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ครับ
ไม่ใช่ท่อนี่น้ำซึมตามนี้เลยนี่
อ๋อน้ำซึมเหรอ
ตามเขาเลยเนี่ย
โอ้ ธรรมชาติ ทางภูเขา
โอ้โหนี่ครับเลียบหน้าผาไปเลยครับทางเดิน โอ้โหมาข้างล่างนี่เริ่มเย็นแล้วทุกคน
อุ้ย ตรงนี้คืออะไร
โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยเหมือนเอเลยอ่ะตรงนี้
โอ้เอ เย็นมาก
เย็นนะ เย็นเหมือนเอเลยนะ
โอ้ยิ่งเหงื่อไหลออกมาโดนลมเนี้ยโอ้เย็นมาก
มันมัน ไม่ใช่เย็นเหมือนเหมือนลมเย็นเฉยๆอ่ะเหมือนลมเหมือนเหมือนลมแอร์อ่ะเหมือน
ลมแบบ ลมแอร์แบบเราเปิด
อืม มันเย็นเหมือนแอร์อะไม่ใช่เย็นเหมือนแบบลมธรรมดา
เพิ่งเคยมาตื่นเต้นมาก รู้สึกตื่นเต้นเป็นคนชอบเที่ยวแล้วก็ แต่ว่าอยากเห็นอะไรใหม่ๆไปไหนอะ
แต่ไม่ค่อยได้ไปไหน <laughs> แต่ไม่ค่อยได้ไปไหนใช่ไหม
ไม่ <laughs> ค่อยไปไหนแล้วก็ เที่ยวแบบนี้ไม่เคยแบบว่าโอ้โห
เย็นเย็นนั่นนะ
นี่มันธรรมชาติ แต่แต่ก็มีความสุข
<laughs> เนี่ยข้างข้างล่างเย็นคนละแบบกับข้างบนนะ ข้างบนมันลมเย็นนะแต่ข้างล่างมันเย็นเหมือนเหมือนแอร์ เหมือนเข้าเซเว่นอะ
อืม
จริงแหละโอ้โหเย็นสุดยอดเลยนี่
โอ้โห กลิ่น
โอ้เย็นจริงอะ
ธรรมชาติ
เย็นแบบเย็นหนาวหนาวจะขนลุกแล้วเนี่ย
โอ้
ทุกคนเราเดินอยู่ใต้หน้าผาเนี่ยโอ้โห
ผมไม่เคยมาที่โอ้โห บอกเลย
โอ้ถ้าตรงข้างหน้ามีน้ำตกนะโอ้โหสวยเลยนี่ น้ำตกไม่มีไม่เป็นไรเนาะไปไหว้พระเอา นี่ครับทุกคนมีคนมาเรียงหิน
โอ้ยเอาคนเดียว
เยอะแยะเลย
นี่ฮะ
อืม เห็นเกือบทุกที่นะครับที่เป็นหน้าผาตามสถานที่ท่องเที่ยวนี่จะมีแบบนี้
อ๋อ
ใครอธิบายได้ก็คอมเมนต์เลยนะ <laughs> เราไปไหว้พระก่อนแล้วค่อยเดินลงไปข้างล่าง เนี่ยที่จริงอะน้ำตกมันจะ โอ้โหเสียดายมากเลยน้ำยังไม่ตก
อ๋อไหลไง
เออมันจะไหลผ่านเป็นม่านเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย โอ้สุดยอดเลย
อืม ครับ จะไปเลย
สถานที่ถอดรองเท้า
อ๋อของ
นี่ทุกคนเราจะขึ้นไปไหว้พระก่อนนะ โอ้โหแอบเสียดายนิดหน่อยครับไม่มีน้ำตกครับวันนี้ นี่ครับอลังการมากครับ
โอ้
หน้าผา ครับทุกคน มาไหว้พระกันครับ ไหว้พระกี่วัดแล้ววันนี้เหรอ
เออหนึ่ง
สามวัดนี้แล้ว
สามอันนี้วันที่สาม
อืม
แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
โอ้โหเย็นมากเลยถ้าได้นอนตรงนี้ได้นะโอ้โห
โอ้ย ดูฝั่งนู้นครับ
อืมอ่างเก็บน้ำอะไรไม่รู้ครับ
มีเส้นทางผ่านด้วย
ไปไปไหว้พระก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนเราไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปชม น้ำตกข้างล่างนะ ดูมุมจากข้างล่างว่าจะเป็นยังไง อืม แห้งเลย <laughs> ยังไม่มีน้ำเนี่ยเลยดู เดือนแปดเดือนเก้าป้าบอกเมื่อกี้ นี่ฮะทุกคน ฤดูที่มันมีน้ำเยอะๆนะดูดิเป็นม่านน้ำเลยนะ อืม
เราดูที่นี่เอา
สวยงามมากเลย
หรือมันไม่ชัดพอก็
อืม
search อินเทอร์เน็ตดู
ถ้าอยากเห็นก็เปิดดูคลิป
หาดูคลิปใน YouTube ไม่ก็
อื่นๆก่อนนะ
search
เออมันจะเป็นยัง
รูปใน Google
เออดูแล้วมันจะเป็นยังไง แต่แต่ไม่มีน้ำตกก็
น้ำไม่ตกแต่คนหัวไม่ตกแล้วชุ่มฉ่ำเนี่ยเหงื่อ
แต่เย็นน่านอนมากเลย เนี่ยมีเก้าอี้นั่งเล่น
ไปเลย
เองเองดูตัวเล็กไปเลยว่ะ <laughs>
มันใหญ่มาก
จากตัวกลมๆเองดูตัวเล็กไปเลยว่ะ <laughs> นี่เพดานถ้ำจะถึงหัวแล้วเนี่ย สุดรู้สึก ยิ่งใหญ่ ผาแต้มปะล่ะ เนี่ยตรงนี้เย็นเนี่ยยิ่งลึกตรงลึกๆมันจะเย็นจะยิ่งเย็นนะ
ความเย็น
เราจะไปผาหมอกพิไลครับทุกคน ขึ้นเขาไปเรื่อยๆเนาะ ไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ ผาหมอกพิไล ลึกเข้าไปเรื่อยๆครับลึกเข้าไปเรื่อยๆ
ครับสำหรับวันนี้ฮะ จบทริปกันที่ผาหมอกไม่วายเป็นสถานที่สุดท้าย
อืม
หลังจากนี้ก็ จะทำการเดินทางกลับครับสามไอประมาณสองร้อยกิโล เป็นทริปที่
โหดอีกทริปหนึ่งเนาะ
โหดตอนเดินขึ้นเขามันเหนื่อยแต่ว่ามันสนุก
รวม อืม
เป็นประสบการณ์ที่ไม่เคย
รวมได้
ไม่เคยได้แบบเนี้ย
รวมระยะทางไปกลับแล้ว
ไปกลับน่าจะ
ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่าเกือบหกร้อย <laughs> นะฮะ
อืม โอเคฮะ สำหรับทริปนี้
สำหรับทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันทริปหน้า
ก็ สวัสดีครับ
บายครับ